อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ฟะกอดกอลัลลอฮุตะบารักวะตะอาลาวะฮุวะอัศดะกุลกออิลีน วะลาตะฮินูวะลาตะฮซะนูวะอันตุมุลอะลาวนะอินกุนตุมมุอ์มินีน ศอดะกัลลอฮุลอะซีม ขอความสุขสวัสดีความกรุณาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านที่รักและเคารพยิ่งทุกท่านครับ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับความเกี่ยวข้อง ที่มีต่อเรา ที่มีต่อคน ที่มีต่อมุสลิม ไม่ได้หมายความแต่เพียงความผูกพันหรือความเกี่ยวข้อง ต่อการที่แต่ละคนจะดูว่าตัวเองนี้ควรที่จะได้ โน้มนำหรือเก็บนำเก็บสอยเอาอะไรมาเพื่อตัวเองจะได้มีความสุข ความเกี่ยวข้องและความผูกพันที่มุสลิมทุกคนพึงจะต้อง รับรู้ อย่างน้อยๆก็คือความเกี่ยวข้องความผูกพันในส่วนของการที่แต่ละคนพึงจะต้องดูแลตัวเอง ซึ่งเรื่องตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ยืดยาวมากมายก่ายกองต่อการที่เราจะนำมาพูดมาชี้นำเพื่อเกิดความเข้าใจความผูกพันและความรับผิดชอบที่เราพึงมีต่อตัวเราเองนั้น ก็ตั้งแต่ปลายผมจนกระทั่งจดเล็บเท้า คำสอนของอิสลามมีกล่าวไว้ทั้งหมดเรื่องของผมเรื่องของเล็บเท้า แล้วก็ระหว่างผมกับเล็บเท้านั้นมีอะไรอยู่บ้าง ทั้งหลายทั้งมวลเหล่านั้นมีคำสอนมีขั้นตอนมีวิธีการเพื่อการปรับเพื่อการดูแลเพื่อการนำมันมาคลุกเคล้ามาผสมผสานให้เกิดความกลมกล่อม และก็จะเกิดความสุขอันอมตะนิรันดร์กาล เป็นความสุขที่ ให้ประโยชน์นอกเหนือไปจากจะ ให้แสงสว่างแก่ตัวเองแล้วก็ยังให้แสงสว่างแก่สิ่งอื่นได้อีกด้วยแปลได้ความว่านอกเหนือไปจากการกระทำอย่างนั้นน่ะ จะเป็นการกระทำที่ให้ความสุขแก่ตัวเองแล้วยังให้ความสุขความสดชื่นให้ประโยชน์แก่คนอื่นด้วย มันเป็นแสงสว่างในลักษณะที่ตัวเองก็สว่างแล้วก็ทำให้สิ่งอื่นสะอาดสว่างได้ด้วย ไม่ใช่เป็นแสงสว่างในลักษณะที่ตัวเองมืด แต่ส่องให้คนอื่นสว่างอย่างเช่นไฟฉาย และก็ไม่ใช่แสงสว่างในลักษณะที่เผาไหม้ตัวเองอย่างเช่นกองไฟ หรือว่าไฟเวลาเผาไหม้ตึกรามบ้านช่อง มันมีแสงสว่างแต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำลายตัวมันเอง แต่แสงสว่างที่ได้ว่าไปเมื่อกี้นี้จากการผสมผสานการดูแลสิ่งต่างๆที่ประกอบเป็นเรือนร่างของเราตรงนี้นอกเหนือไปจากจะเป็นแสงสว่างที่เราได้รับให้ความสุขความสดชื่นแก่เราแล้วยังให้แสงสว่างให้ความสุขความสดชื่นแก่สิ่งอื่นๆได้ด้วยโดยไม่มอดไม่วอดไม่วาย นั่นคือสัดส่วนอันหนึ่งอันได้แก่การดูแลตัวเราเอง ท่านทั้งหลายครับนอกเหนือไปจากนั้นก็คือความผูกพัน ที่เราพึงจะต้องมีต่อผู้ที่ เป็นพี่น้องของเราผู้ที่ร่วมสมัยกับเรา ลำดับกันมาก็สามารถที่จะเรียงรายกันมาได้ตั้งแต่ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นบุพการีเป็นลูกเป็นหลาน แล้วก็บุคคลที่อยู่ในระดับเดียวกันกับเรา ทั้งในส่วนบนส่วนล่างและก็ส่วนซึ่งอยู่ในระดับเดียวกันกับเราคือพี่ๆน้องๆของเรา บุคคลต่างๆเหล่านี้ศาสนาก็ได้มีกฎมีกติกาเพื่อการสร้างสัมพันธมิตรสร้างความผูกพัน ให้แต่ละคนได้มีโอกาส เก็บสอยเอาผลประโยชน์ที่พึงมีพึงได้ระหว่างกันและกันไม่มีใครคนหนึ่งได้เปรียบไม่มีใครคนหนึ่งเสียเปรียบนั่นคือหลักการของอิสลามที่มีอยู่ในส่วนที่สองอันได้แก่ส่วนของความรับผิดชอบและความผูกพันที่มนุษย์พึงจะต้องมีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นอกเหนือไปจากนั้นบุคคลซึ่งที่ไม่ใช่ญาติ เมื่อกี้ระดับพ่อระดับสูงพ่อปู่ย่าตายาย นะครับพี่ป้าน้าอาระดับต่ำลงมาก็คือลูกหลานเหลนโหลนและระดับเดียวกันกับเราก็คือพี่ๆน้องๆยังมีพี่น้องที่อยู่ร่วมในสังคมเดียวกันกับเราแต่ไม่ได้เป็นอะไรกับเราในส่วนตรงนั้นอิสลามก็พูดถึงเรื่องของการใช้ชีวิตให้ดูดีในขณะที่เราไปอยู่ร่วมกับสังคม แล้วก็การใช้ชีวิตให้ดูดีมีความสุขในขณะที่เราอยู่ร่วมกัน โดยมีบ้านช่องอยู่ในที่แห่งเดียวกัน เราก็มีความจำเป็นจะต้องดูแลญาติหรือผู้ที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกับเราสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็มีระบุไว้เป็นขั้นเป็นตอนชัดเจนที่สุดไม่มีลัทธิธรรมและหลักการใดๆที่จะบอกถึงรายละเอียดได้มากกว่ารายละเอียดที่อิสลามได้บอก สัดส่วนที่3ก็คือความผูกพันระหว่างเรากับพระเป็นเจ้า กับเบื้องบน และแน่นอน มันก็คือการขัดเกลาตัวเราเพื่อให้เรามีความสุขอีกเช่นเดียวกัน ทั้งหมดนี้เน้นเพื่อต้องการให้มุสลิมทุกคนมีความสุขดูดีในสายตาของคนทั่วๆไป ตัวเองมีความสุขมีความสดชื่นในขณะเดียวกันผู้พบเห็นก็ดูว่าดี ดูว่าน่าลอกเลียนแบบดูว่าน่าจะได้มีโอกาสได้ดูบ่อยๆน่าจะได้มีโอกาสได้เห็นบ่อยๆอะไรต่างๆในทำนองนี้ จากเจตนาลึกๆอันเป็นแก่นของอิสลามตรงนี้แหละ หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้เราได้รู้ว่า มาอุตียัลอินซานุ คอยรุมมิน คุลุกินฮัสนินเอากามาก่อนไม่มีสิ่งใดที่มนุษย์ได้รับ ที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้ ดีกว่าการมีบุคลิกภาพการเป็นคนที่น่ารักนั้นไม่มีอีกแล้ว คำสอนของศาสนาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นมาในรูปของการแนะนำตักเตือนหรือมาในรูปของคำสอนใช้ให้ปฏิบัติ ทั้งหมดนี้ผลักดันเป้าหมายตัวนี้ ละหมาดบวชซะกาตการทำดีต่อผู้คนการประกอบพิธีฮัจญ์ ตลอดจนกระทั่งสิ่งต้องห้ามที่ศาสนาได้กำหนดเป็นเรื่องห้ามเอาไว้ ทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ ในแง่ของการทำดีก็เรียกว่าเป็นอิบาดัตในแง่ของการกระทำ ในแง่ยับยั้งตัวเองไม่ทำความชั่วก็เรียกว่าเป็นอิบาดัตในด้านของการละทิ้ง คนไม่ทำซินาคนไม่กินดอกเบี้ยเรียกคนเหล่านั้นว่าคนนั้นทำอิบาดัต ถ้าหากว่าไม่ทำเหล่านั้นเป็นการไม่ทำเพื่ออัลลอฮ์การกระทำละหมาดบวชซะกาตก็เรียกว่าเป็นการทำอิบาดัตจึงได้ความตรงนี้ว่าทำก็อิบาดัตทิ้งก็อิบาดัตถ้าทำและทิ้งนั้นกระทำไปเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่าน ท่านทั้งหลายที่เคารพครับในส่วนของความผูกพันระหว่างเรากับพระเป็นเจ้านั้นมันเหมือนบุมแรงเราก็ทำแต่จริงๆแล้วประโยชน์ได้กับเรา อัลลอฮ์ไม่ได้รับประโยชน์จากการกระทำนั้นเลยแม้แต่น้อยและก็ไม่ได้ปรารถนาด้วยแต่สิ่งที่ต้องการก็คือต้องการที่จะให้มันเกิดเป็นความสุขแก่เรา ละหมาดก็ดีบวชก็ดีซึ่งเรามองผิวเผินและเราจะเห็นว่าเราทำกันเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านแต่แท้ที่จริงแล้วนั้นนะครับตรงนี้ ทำเพื่อตัวเรา ทำอัลลอฮ์ท่านรักเราอัลลอฮ์ท่านเมตตาเราทำเราก็เกิดความสุขแก่ตัวเราเอง อิบาดัตในอิสลามนี่มันเหมือนกับกีฬา มีนักวิชาการบอกว่าอัลอิบาดะตุริยาดะตุนการทำอิบาดัตนั้นคือริยาดะห์คือการกีฬา ไม่ได้แปลว่ากีฬาในความเข้าใจของคนที่ไม่รู้แพ้ไม่รู้ชนะ ไม่ใช่กีฬาในความเข้าใจของคนที่ไม่ยอมแพ้ แต่กีฬาในส่วนของการฝึกฝน การอบรม การสร้างสมรรถนะสร้างศักยภาพสร้างความสง่างาม กีฬาให้ประโยชน์ในส่วนอย่างนี้ อิบาดัตหรือการปฏิบัติตามพระบัญชาของอัลลอฮ์ ก็คือลักษณะเดียวกันกับ กีฬาในส่วนที่ได้กล่าวไปแล้วเมื่อกี้นี้ ซึ่งก็แปลได้ความว่าละหมาดก็ดีบวชก็ดีซะกาตก็ดีมันเป็นการขัดเกลา อย่างน้อยๆก็เป็นการขัดเกลาตัวเราให้แอนตี้สิ่งแปลกปลอมทั้งหลายทั้งมวล ให้ตัวเราเป็นคนที่น่ารัก ให้ตัวเราเป็นคนที่น่าเคารพน่ายกย่อง อิบาดัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าเราจะมองดูอิบาดัตใดๆละหมาด ก็ขัดเกลาอาการต่างๆที่เราพึงแสดงออกได้อันประกอบไปด้วยวจีกรรมมโนกรรมแล้วก็พฤติกรรม ก็ประกอบไปด้วยคำพูดประกอบไปด้วยความรู้สึกความคิดความตั้งใจแล้วก็ประกอบไปด้วย การกระทำนี่คือสิ่งที่เราแสดงออกมาได้ อิบาดัตจะขัดเกลาสิ่งเหล่านี้นั่นแปลได้ความว่าอิบาดัตสอนการใช้คำพูด อิบาดัตสอนการแสดงพฤติกรรมออก จะนั่งจะนอนจะเดินอิบาดัตสอนการทำใจ เราจึงพบในละหมาดเนี่ยว่ามันเป็นลักษณะของริยาดะห์มันเป็นลักษณะของการกีฬามันเป็นลักษณะของการฝึกฝนให้คนรู้จักใช้คำพูด ให้คนรู้จัก ปฏิบัติในมุมมองที่ดูดีให้คนรู้จักใช้ความคิด ใช้ความคิดใช้การพินิจพิเคราะห์ ไม่เป็นอย่างนั้นได้ยังไงครับท่าน ละหมาดมีบางส่วนวาญิบต้องพูด และบางที่บางตอนก็มีสุนัต และก็หลายตอนทีเดียวฮารามนั่นจึงแปลได้ความว่าละหมาดบอกให้เราได้รู้ว่าการใช้ปากเนี่ยบางครั้งต้องใช้ จำเป็นต้องใช้จำเป็นต้องพูด บางครั้งควรพูดบางครั้งพูดไม่ได้ เราก็ไปศึกษาดูสิครับ จากหลักการว่าอะไรที่จำเป็น ไม่ใช่ในส่วนของการละหมาดในส่วนของการที่เราได้รับเอาได้สอยเอาประโยชน์จากการละหมาดไปใช้ในตอนที่เราอยู่ร่วมกันในชุมชน ไม่ว่าเราจะอยู่ในตลาดอยู่บนรถเมล์อยู่ที่ไหนก็ตามทีเราเอาละหมาดหรือคำสอนจากการละหมาดไปใช้ ไม่ว่าเราจะเป็นอะไรเราเป็นครูเราเป็นผู้นำเราเป็นอะไรก็เอาคำสอนจากละหมาดไปใช้ในฐานะของการเป็นครูของเรา เราเป็นลูกศิษย์เราก็เอาละหมาดไปใช้ในฐานะของการเป็นลูกศิษย์ของเราอย่างน้อยๆจากคำสอนที่ได้รับจากละหมาดในด้านของวจีกรรมในด้านของคำพูดก็ให้ความเข้าใจชัดเจนแล้ว ในด้านของพฤติกรรมเราดูในละหมาด ให้มีอาการที่สงบนิ่ง ให้ยืนในท่าทีที่ทะมัดทะแมง ให้กอดอกให้รอกเกาะ ให้เยติดานให้สุญูด ท่วงท่าต่างๆเหล่านั้นนะมันเป็นท่วงท่าที่ถ้าหากว่าเรานำมาใช้กันอย่างถูกกาลเทศะ ใช้อย่างคนที่รู้จักฮิกมัต รู้จักการวางท่าต่างๆนั้นว่าควรจะไปวางไว้ตรงไหน ในขณะที่เรานั่งเราควรจะนั่งอย่างไรนั่งตะวัรรุกนั่งอิฟติรอช ในขณะที่เรายืนต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่เราควรจะยืนอย่างไร เอามือไว้ที่ไหนเอามือคุมต้นคอเอามือบีบขมับหรือเอามือไขว้หลังทำอย่างไรละหมาดก็สอนเรา การรู้จัก ว่าเราควรจะทำอย่างไรกับกาลเทศะอย่างไรที่ดูดีที่เหมาะสมนั่นคือสิ่งที่เราได้รับจากการละหมาด การทำใจของเราก็เหมือนกัน มันคือความผูกพันระหว่างเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่าน ไม่มีเวลาไหนครับท่าน ที่คนอย่างเราเราจะมีความสุขได้มากไปกว่าเวลาของการที่เราได้ละหมาดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่าน เวลาอื่นนี่เรื่องที่เราจะต้องนำมาคิดหรือมันพยายามที่จะทำให้เราคิดเนี่ยไอ้สิ่งที่อยากจำมันลืมไอ้สิ่งที่อยากลืมมันจำนี่มากมายเหลือเกิน แต่ในเวลาละหมาดเนี่ยเราทิ้งทั้งหมด มีล้านอย่างมีร้อยอย่างเราทิ้งหมด แล้วมันก็ทิ้งง่ายนะครับเรื่องของการทิ้งเนี่ยเพียงแค่เราไม่ไปสนใจนึกแต่เพียงว่าเรากำลังอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หัวใจเราก็มันไม่หนัก ความคิดเรามันก็ไม่หนักเนื่องจากมันคิดอยู่อย่างเดียวมันผูกพันอยู่อย่างเดียว ดังนั้นจึงไม่มีเวลาใดที่เราจะมีความสุข มากไปกว่าเวลาละหมาดไม่มีอีกแล้ว ท่านถามตัวเองสิครับ ว่าในขณะที่ท่านละหมาดท่านมีความสุขหรือมีความทุกข์ ถ้าหากว่าความรู้สึกของท่านยังบอกกับท่านว่าในตอนละหมาดนี่มันคือความทุกข์เหลือเกินเมื่อไหร่จะจบสักทีจะปล่อยให้ใจล่องลอยไปโน่นมานี่ก็ไม่ได้ ท่านทั้งหลายครับ ฝึกฝนหน่อยตรงนี้ พยายามทำใจหน่อยตรงนี้แล้วในที่สุด ท่านจะมีความสุขมากเพราะหัวใจของท่านจะไม่ลอยไปไหน เพียงแค่ปล่อยให้มันลอยไปอย่างไม่มีที่มีทางมือไร้จุดหมายเราก็มีความสุขแล้ว แต่ถ้าหากมันมีจุดหมายที่เปี่ยมล้นท่วมท้นไปด้วยความสุขอย่างนั้นน่ะเราจะไม่มีความสุขมากไปกว่าการที่จะปล่อยให้มันล่องลอยไปโดยไม่มีจุดหมายกันนั้นหรือ มันเป็นทฤษฎี มันเป็นหลักตรรกศาสตร์ที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ถ้าหากเรารู้จักการทำใจลำบากหน่อยในเบื้องต้นทำใจให้ผูกพัน ให้อิ่มให้สนุกอยู่ในบรรยากาศแห่งอาณาจักรอันเปี่ยมล้นไปด้วยความรักของอัลลอฮ์ตรงนี้แล้วเราก็ อีกหน่อยครับ เราจะกระวีกระวาดเราจะนั่งรอว่าเมื่อไหร่เวลาจะละหมาดจะมาถึงกับวันนี้ที่เราอยู่นึกว่าทำไมมันมาเร็วนักทำไมมันมาชุกนักเราจะเกิดความรู้สึกปรับเปลี่ยนในทันทีละหมาดนั้นมันคือสิ่งที่เราได้ครับไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราต้องกระทำเราได้กระทำไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราต้องกระทำ ตกลงเพียงแค่ละหมาดเราก็เห็นชัดเจนว่ามันคือการกีฬามันคือการฝึกฝนมันคือการอบรมทำให้เราดูดี บวช ให้รู้จักความอดทน คนเราถ้ารู้จักความอดทนนะครับ อันเดียวอย่างนี้มันก็พอแล้วสำหรับการที่จะนำคุณค่ามาสู่ชีวิตของตัวเอง ครับก็คงไม่ต้องพูดจาอะไรกันมากในส่วนตรงนี้ ถ้าหากเราจะไปดูกันในเรื่องของการบริจาคนั่นก็คือการให้ อิสลามไม่ใช่ให้อย่างเดียวรับด้วยครับทั้งรับทั้งให้แหละแต่ว่าทำตัวเป็นผู้ให้ ไอ้การรับนั่นก็คือในเมื่อมีคนเขาให้ก็ต้องรับจะปฏิเสธไม่ได้ดังนั้นเราจะพูดอยู่แต่เพียงว่าต้องให้อย่ารับมันก็ไม่ถูกต้องเหมือนกัน ท่านทั้งหลายครับ เรากำลังพูดกันถึงเรื่อง ในวงจรที่ดูออกจะกระเถิบกว้างไปนิดหนึ่งแล้วก็หลากหลาย เพื่อที่จะได้ตั้งเป็นประเด็นในการที่เราจะได้ ทำคำอัด หรือทำรายละเอียดของแต่ละจุดแต่ละมุมมองที่มีความสำคัญในช่วงต่อไป วันนี้เราลองคุยกันนิดหนึ่งถึงข้อมูลในเชิงคำอัดหรือในเชิงสาระโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราไม่สามารถจะอยู่คนเดียวได้เราอยู่ร่วมกันและความจริงมันก็เป็นอย่างนี้ การที่เราไม่สามารถหนีความจริงอะไรบางอย่างบางตัวได้นั้นนะ ขอแนะนำว่าทำใจให้รักมันซะเถอะ เพราะยังไงยังไงเราก็หนีไม่พ้น ในการเป็นพ่อของเรานี่บางคนไม่อยากเป็น ในการเป็นลูกของเราบางคนไม่อยากเป็นในการเป็นอิหมัมในการเป็นโต๊ะครูในการเป็นอาจารย์บางคนไม่อยากเป็น ท่านทั้งหลายครับแต่มันหนีไม่พ้นแล้วทำใจให้รัก ในหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบอยู่นั้นชีวิตเราจะได้มีความสุขซดความสุขดื่มความสุข ให้มีความ อบอุ่นให้มันหายกระหายเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่เพื่อชาตานไม่ใช่เพื่อตัวเรา ท่านทั้งหลายครับความผูกพันที่เราพึงมีต่ออัลลอฮ์นั้นไม่ได้เพียงแค่อิบาดัตเหล่านั้นเท่านั้นถ้าเราเข้าใจประเด็นตรงนี้แล้วเนี่ย พฤติกรรม มโนกรรมและวจีกรรมที่เราจะแสดงออกมันจะอยู่ตรงหลักนี้ไม่ว่ามันจะหมุนไปตรงไหนนะครับแต่มันก็จะไม่พ้นไปจากหลักการตัวนี้ อัลลอฮ์สอนไม่เพียงแต่ให้เราทำอิบาดัต แต่บอกเราลงมาว่าเราจะต้องเชื่อฟังคนที่เป็นผู้นำ หะดีษของท่านนบีบทหนึ่งบอกว่าอัสซัมอุวัตตออะตุฮักกุนอะลัลมารอิลมุสลิม การเชื่อและการฟังเชื่อฟัง อย่าพูดรวมประโยคครับบางทีมันได้อะไรน้อยเกินไป เชื่อ นะครับแล้วก็ฟัง ฮักกุนอะลัลมารอิลมุสลิมเป็นหน้าที่ของคนที่เป็นมุสลิมทุกคน เชื่อฟังใคร ก็คงไม่ต้องสาธยาย นะครับเด็กพูดมันเป็นเรื่องนึง ถ้าจะมองกันในแง่รัฐศาสตร์ตรงนี้แล้วก็จะพบว่าถ้าผู้น้อยพูดเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อฟัง นะครับฟังไว้ก่อนเชื่อทีหลังฟังเชื่อฟังแล้วพิจารณาค่อยเชื่อแต่นี่เรากำลังพูดกันถึงเมื่อพระเป็นเจ้า หรือเมื่อผู้นำ ซึ่งเราเองครับ เป็นผู้เปิดประตูให้เขาเดินเข้ามา การที่ใครจะมาเป็นผู้นำชุมชนนั้นไม่ได้แปลว่าสถาปนากันขึ้นมา เราเป็นคนเปิดประตูให้เขาเข้ามา เมื่อเปิดเขาเข้ามาแล้วเขาก็มาใช้สิครับ มาใช้ประโยชน์เพื่อที่จะกำกับดูแลให้ทุกอย่างดูดี พอเขาเข้ามาแล้วเราจะโวยวายได้ยังไงเราจะโวยวายว่าขโมย มาล้วงตับล้วงไส้ล้วงพุงเราก็เราเปิดประตูแล้วเราก็เชิญเขาเข้ามาด้วย ถ้าเราปิดประตูไม่เชิญเขาเขาจะมาทำอย่างนั้นได้ยังไง ดังนั้นเมื่อเราเปิดประตู เราให้เขาเรามอบอำนาจให้แก่เขา แล้วเราจะมาโวยวายว่าเขามาลักขโมยเขามากินตับไตไส้พุงของเรา ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ ผู้คนที่ได้ยินการเสียงตะโกนโวกเวกของเราว่าคนเข้ามาขโมยเขาก็คงจะบอกว่าก็เพราะแกเองเป็นคนเปิดประตูให้เข้าไป ถ้าไม่เปิดประตูให้เขาเข้าไปเขาจะเข้าไปล้วงตับล้วงไตล้วงไส้ล้วงพุงได้อย่างไร ดังนั้นก่อนที่เราจะเปิดประตูเนี่ยเราก็จะต้องแย้มดูก่อนศึกษากันดูก่อนให้ชัดเจนแล้วเราก็ค่อยเปิดประตูให้เขามาเป็นเจ้าเป็นผู้บริหารกิจการอะไรบางอย่างแทนเราถ้าอย่างนี้ปัญหามันก็ไม่มี ท่านทั้งหลายที่เคารพครับเราทำเองทั้งนั้น เราทำเองแล้วเราก็เจ็บใจเองแล้วก็จะไปโวยวายใครเขา ถ้าหากเราไม่ทำซะละความเจ็บใจมันก็ไม่เกิดหรือทำในสิ่งที่ดีซะความชุ่มชื่นความอิ่มเอิบมันก็เกิดขึ้นมา เชื่อและฟังเป็นหน้าที่ของคนที่เป็นมุสลิมทุกคนเชื่อฟังผู้นำเชื่อฟังอัลลอฮ์เชื่อฟังรอซูลเชื่อฟังผู้ที่ ปกครองดูแลกิจการแทนท่าน เชื่อฟังทั้งในฟีมาอะฮับบะเอากะริฮะเชื่อฟังทั้งในสิ่งที่เรารักเราชอบที่เขาได้ให้เราเชื่อเราฟัง และก็จะต้องเชื่อฟังทั้งในสิ่งที่เราไม่ชอบด้วยเหมือนกันมาลัมยุมัดบิมะเซียตินตราบใดที่เขายังไม่ได้ใช้ให้เราทำชั่ว ฟาอิซาอัมรบิมะเซียตินและในเมื่อเขาได้ใช้ให้เราได้ทำชั่วฟาลาซัมมาอะลัยฮิวะลาตออันตาก็ไม่จำเป็นจะต้องเชื่อฟังแสดงให้เห็นว่าอัลลอฮ์มีกรอบมีกฎมีกติกา เมื่อเป็นไปตามกรอบตามกฎตามกติกานั้นแล้วทุกคนก็จะต้องปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองผู้นำสั่งการอันใดมาเราก็จำเป็นจะต้องปฏิบัติจำเป็นครับ ถ้าหากว่าการสั่งการหรือการประกาศนโยบายหรือการแนะนำนั้นมันอยู่ในกรอบของศาสนาซึ่งหะดีษบทนี้ก็บอกถ้าหากผู้นำสั่งการมาในทางที่เป็นการทรยศต่ออัลเลาะห์ก็ไม่จำเป็นจะต้องทั้งเชื่อและฟังไม่จำเป็นเลยแม้แต่น้อยนี่คือส่วนหนึ่งของคำอัดหรือสาระที่เราได้รับจากภาพรวมๆดังได้เกริ่นมาตั้งแต่ตอนต้นของรายการวันนี้ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปในแง่มุมต่างๆที่ เป็นประโยชน์สำหรับการที่จะชวนความคิดให้ชวนให้เราคิดแล้วก็จุดประกายความเข้าใจให้เกิดขึ้นแก่เราว่าทำอย่างนี้เท่านั้นที่จะทำให้เราและสังคมของเราอยู่กันได้อย่างมีปกติสุขขอความสุขสวัสดีความกรุณาปราณีจงประสบแด่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์